สวัสดีครับ คลิปนี้ว่าจะพูดถึง ตอนที่ หายหายเกือบขาดหาย เก้าสิบเก้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลับมาเป็นรอบที่สอง เนาะ เพราะว่าผมเป็นเป็นให้หายแบบเนี้ยมามาสี่รอบแล้ว แต่รอบที่สองเนี่ยจะหนักเหมือนเป็นรอบแรกแต่รอบสามรอบสี่คือไม่มีอะไรแล้วคือแบบ รู้ทางหมดแล้ว รอบที่สองเนี่ย ผมเกิด เกิดจากการพฤติกรรมการทำพฤติกรรมแบบเดิม นะก็คือแบบมันมันยังไม่เข็ดอ่ะคนนะ อ่ะยังไม่เข็ดนะทั้งอาการแพนิคทั้งอาการแบบต่างๆนานาทั้งกินอะไรไม่ได้เป็นปีสองปีคือยังไม่เข็ด อ่ะก็คือแบบพอหายดีแบบคือคนมันอยากกินน่ะ คือผมกินทุกอย่างอ่ะ คือกินส้มตำกินเหล้า วันหนึ่ง เป็นกลมอ่ะครับผม อ่ะกินแบบกินเหล้ากินเบียร์เที่ยว อ่ะ นอนดึกคือทุกอย่างกลับมาใช้ชีวิตได้หมดเลย เหมือนคนปกติเลยแล้วผมก็ทำไปเรื่อย ทำอยู่ได้ประมาณ เกือบสองปี อ่ะ ใช้ใช้ระยะเวลาเป็น ปีกว่าสองปีดีขึ้น แล้วมาพอดีขึ้น ก็ปีที่สามปีที่สี่เนี่ยปีที่สี่เริ่มเป็นอีก ดีได้ปีกว่าอ่าคือแบบกินเละเทะเลย ทุกอย่างกินทุกอย่าง ที่มันเป็นนะผมผมผมว่าก็เป็นเหมือนเดิมแหละเพราะพฤติกรรม ก็คือยังมันยังไม่กระจ่างใจไงว่าแบบเฮ้ยเราเราเป็นเราคงฟุกเราคงหายอ่ะ อ่าเราคงแบบเฮ้ยมันรักษาไม่ยากแบบเนี้ยก็คือแบบ ก็คือผมอาจจะค่อนข้างอาจจะแบบยังไงแบบ หัวหัวดื้อหัวรั้นหน่อยอ่ะเพราะว่าผมก็ลองผิดลองถูกเองมาแล้วแบบ แล้วมันก็ดีขึ้นแล้วผมก็คิดว่าแบบ มันคงหายขาดได้อ่ะ ตอนนั้นก็ไม่ ไม่คิดว่ามันจะกลับมาเป็นอีกนะคิดว่าเฮ้ยเต็มที่มันอาการมันนิดเดียวอ่ะมันคงไม่บูมขึ้นมาอีกรอบนั้นบูม ฟุบลงไปเลย แต่รอบรอบที่สองนี่น้ำหนักลด ฟุบเดียวน่าน่าจะห้า ห้าโลนะ เป็นช่วงที่ผมออกกำลังกายด้วยนะ อ่าช่วงที่ผมออกกำลังกายแล้วคุมน้ำหนักไปด้วยอะไรแบบนี้ผมอยากลดน้ำหนักเพราะมันอ้วนเกินจากการที่หายมาแล้วกินทุกอย่างมันอ้วนเกิน หนักหนักตอนนั้นก็ขึ้นไปโอ้แปดสิบสี่ แปดสิบห้านะ ก็เอาก็เอาลงมา เหลือเจ็ดสิบแปดประมาณนั้นนะแต่คือ ผมแบบยังไงผมวิ่งเยอะอะวิ่งเยอะออกกำลังกายเยอะ นะแล้วทีนี้แบบพอออกกำลัง กำลังกายเสร็จเนาะก็มากินกินเบียร์กินกินส้มตำบ้างอะไรแบบนี้ก็คือแต่คือน้ำหนักมันก็ยังลดอยู่คือผมไม่ได้เน้นกินแป้งมากมายกับตามสำหรับแบบสูตรลดน้ำหนักเนาะก็คือแต่ไม่ได้อดอาหารนะลดน้ำหนักแบบแบบไม่อดอาหาร ผมก็ทำอย่างนั้นนะ ได้ประมาณสองเดือนสามเดือนแต่คือแบบ คือนอนน้อยแล้วแบบหักโหมออกออกกำลังกายเยอะเกินไปเฮ้ยร่างกายแบบผิดปกติ ไปวิ่งวิ่งอยู่แล้วแบบเฮ้ยทำไมแบบผายลมบ่อยๆตดบ่อยๆครับผมตดบ่อยๆเฮ้ยแบบวิ่งวิ่งไปเฮ้ยทำไมแบบ ต้องเข้าห้องน้ำที่ที่สวนทุกวันอะสวนสาธารณะผมไปวิ่งอะต้องเข้าทุกวันเอ๊ะทำไมเราถ่ายแบบนี้แปลกๆเออถ่ายเหลวเริ่มกลับมาอีกแล้ว อืมเอ๊ะเป็นอะไรก็ก็คิดว่าไม่เป็นอะไรมากเออแต่ก็มีอาการแบบมือทรงมือสั่นหิวหิวมีอาการเย็นวุบวับมันคือแบบ อาการแพนิคคงจะกลับมาแบบว่ามันคือมันมันเตือนเราแล้วอ่ะ ผมก็ยังผมก็ยังเฉยนะไม่ได้สนใจคือมันมันมันไม่ได้มากมายตื่นเช้ามา แต่คือมาสังเกตตัวเอง ทีนึงแบบ ตื่นเช้ามามีวันหนึ่งอ่ะ เฮ้ย แต่กินกินเหล้าหนักมาวันวันสองวันก่อนนะ วันที่สามออกกันเฮ้ยทำไมแบบอยู่มีแบบเราแห้งเราเวียนหัวมึนหัว แน่นหน้าอกแบบเฮ้ยเป็นอีกแล้วเหรอก็กินแค่ขมิ้นชัน แค่นั้นเออมันก็ดีๆเหมือนดีขึ้น ก็เฉยๆไปอีกสองสามวันก็ไปงานวันเกิดเพื่อน อ่ะ ก็ไปกินเหล้าอีกเนี่ยจำได้เลยว่าวันสุดท้ายเลยนะวันนั้นนะที่กลับมาเป็นวันที่สองอีก คือแบบ กินเหล้ากลับมามันแน่นแบบไม่ไม่อยากจะกินอะไรเลยแบบมีเหนื่อยจะนอนก็ยังไม่รู้ตัวว่าจะกำเริบขนาดนี้ ตื่นเช้ามาตูมเดียวไข้กินเลยเป็นไข้กินแล้วแน่นแล้วแบบน้ำหนักซูบลงไปแบบสองสามวันคือแบบ ลงไปห้าโลจากเจ็ดสิบแปดเหลือ ไปเหลือเจ็ดสิบสามแล้วก็ค่อยดิ่งลงดิ่งลงเหลือเจ็ดสิบเอ็ด อ่ะก็คือแบบ เอ๊ะ ทำไงนะเป็นหนักมากเป็นแบบเหมือนเกือบออกจากงานเกือบลาออกจากงานเพราะว่าหนักหนาสาหัสเหลือเกินแบบเป็นเหมือนรอบแรกเลยอาการแพนิคมาครบทุกอย่างแต่คือโชคดีหน่อยคือแบบ รู้แล้วว่าตัวเองจะตั้งรับยังไงก็ลองฝืนใจดูคุมอาหารหนักๆคุมอาหารแบบไม่แบบเคร่งมากอ่ะชูรสไม่กินเลย กินแค่ต้มผักกับน่องไก่ อยู่งั้นอ่ะเดือนนึงก็เริ่มดีขึ้นสองเดือนก็เริ่มดีเฮ้ยเฮ้ยมันรักษาง่ายเว้ยเออแบบมันมันมันไม่เป็นลากยาวเหมือนแต่ก่อน คือความที่แบบ เราแบบเรารู้แล้วมันเป็นยังไงไงอ่ะ ก็เริ่มกินได้ก็เริ่มกินผัดกะเพราไม่ใส่พริกคือใช้สูตรเดิมรักษาสูตรเดิมมันก็เริ่มดีขึ้นน้ำหนักก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้น กลับไปอยู่ที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าเหมือนเดิม อ่ะจากที่ลดจากที่ทำการลดน้ำหนักลงมาเออแบบเฮ้ยหายละ อ่ะ มีอีกนะก็เป็นตูมนึงอีกอ่าเจ็ดสิบสามโอ้แบบแต่น้ำหนักเริ่มไม่ลดละเป็นเริ่มไม่ลดละแต่มันคือมันเป็นนะก็เริ่มคุมแบบ แล้วทีนี้ผมเริ่มเกิดการเบื่อว่าทำไมผมต้องปล่อยตัวเองเป็นแบบนั้น ผมรู้ว่ามันรักษาแบบเดี๋ยวมันดีขึ้นเดี๋ยวมันไม่ดีขึ้น แต่ผมได้รู้เลยว่ามันไม่หายขาดไงเออมันมีแค่เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ไม่ไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่ผมเคยหายครั้งแรกผมคิดว่าผมกินได้ทุกอย่างนอนเวลาไหนก็ได้ผมคิดว่าผมหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคิดว่ามันจะไม่เป็นอีกอ่าใครที่เป็นเนี่ยคือแบบเป็นรอบสองรอบสามคือคือประมาททั้งนั้นอ่ะคือผมเข้าใจนะประมาทอ่ะ บางทีอ่ะ ผมก็คิดว่าผมดีขึ้นแล้วรอบที่สองรอบที่สามเฮ้ยเราคงกินได้แล้วเหมือนเหมือนรอบแรกอ่ะแต่รอบสองรอบสามรอบสี่คือแบบเราคุมอาหารไม่ไม่เต็มที่เหมือนรอบแรกนะเพราะอาการเรารู้หมดแล้วไงว่าแบบมันเป็นแบบเนี้ยอ่าแล้วเราเราประมาทอยู่แล้วเราอยากกินอะไรเราแสลงแล้วก็กิน แล้วก็มาค้นพบว่าเอ้ย มันเป็นได้ซ้ำมันเป็นได้ตลอดเวลา มันเป็นเพราะความเครียดอีกอ่าแล้วพอเราเป็นปั๊บเนี่ย จุดอ่อนของมันคือแบบ มันยากนะที่จะแบบเราจะทำใจแบบว่า ยอมรับมันนะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราไม่ต้องเครียดแต่พออาการมาเนี่ยคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่หรอก ยิ่งอาการแพนิคมาเนี่ยแบบ เอ้ยเนี่ยก็ยังแบบมีแล่นมีเลอวันนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวส้มตำไปเนี่ยขนาดแบบอย่างเงี้ยก็ยังมีเลอออกมาบ้าง อ่ะเนี่ย สดๆเลยที่ผมพูดอยู่เนี่ย มีลมตีขึ้นมาเนี่ยคือที่ผมบอกว่า มันไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยอย่างผมเนี่ยตอนเนี้ย เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ไงแต่คือมันก็ใช้ชีวิตได้ทุกอย่างแหละครับก็กินได้ทุกอย่างแต่ เอาให้พอควร เนาะเดี๋ยวกลับไปไอ้ที่ผมเล่าต่อก่อน อ่ะก็คือแบบ เมื่อกี้ถึงไหนนะ สองแล้วสองแล้วสามอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นแบบเราเราก็ประมาทมันอ่ะก็คือแบบพอรับรู้แล้วว่า มันหายอย่างนี้ได้ อ่ะ ก็คือแบบปล่อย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 แต่พอ นานๆเข้าผมก็มาคุมช่วง ช่วงนึงอ่ะก็เกือบเป็นปีนะ คือผมก็กะเอาให้มันหายขาดเลย อืมไม่ได้เอากะหายขาดแบบหายไปเลยนะเอาไว้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ไม่ได้นะมันก็อยู่แบบเนี้ย อ่ะแต่ผมอ่ะ ให้นิยามคำนี้ว่าผมหายแล้วอ่ะ คือผมจะไปเครียดทำไมมันแค่หนึ่งแค่สองเปอร์เซ็นต์แบบแค่บางทีเรากินแสลงมันอาจจะเลอแบบเหมือนเหมือนที่ผมเป็นเมื่อกี้ คือผมก็เลยไม่เครียดกับมันแล้วมันมันได้แค่เนี้ย เราก็เอาแค่เนี้ย ครับผม ผมก็ไม่ได้หวังอะไรแล้วหรอว่ามันจะแบบไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอีกอะเพราะว่า งานเราก็ต้องทำความเครียดเราก็ต้องมีบางครั้งหลีกเลี่ยงได้ ก็หลีกเลี่ยงบางครั้งมันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆครับผมแบบว่าเหมือนเหตุแบบบางบางเหตุอะเนาะมันความปัญหาของคนมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนแบบว่า แบบเราเลี่ยงไม่ได้แบบใครก็มาบอกว่าอย่าไปเครียดเลยอย่าไปเครียดเลย ผมเข้าใจก็คนหวังดีเขาก็บอกอย่าไปเครียดนั่นแหละแต่คือยิ่งตัวเรายิ่งต้องหวังดีต่อตัวเองแล้วเพราะเรารู้ตัวเราว่าเราเป็นโรคอะไรอยู่ เรายิ่งต้องหลีกหนีความเครียดเลย แต่บางอย่างมันก็ เครียดมากๆจนแบบ ช่วยอะไรไม่ได้บางทีก็ ผมก็กินเหล้านะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย คือแบบมันอาจจะช่วยได้บ้างแต่ผมไม่ได้กินทุกวันเหมือนเหมือนรอบแรกนะแบบกินแบบเข้าสังคม นานๆทีแบบอยากกึบกึบสองกึบก็เอาบ้างแก้วสองแก้วอ่ะ อ่ะกินน้ำเย็นชงโซดงโซดาได้ปกติ อืม ก็คือแบบว่า ก็วนเวียนใช้ชีวิตแบบนี้เรื่องการคุมอาหารทุกวันนี้ ก็ยังมีกินจืดนะ ก็คือผมก็ไม่แบบว่าถลำตัวไปเหมือนที่มันมันหายรอบแรกนะผมก็มีวันไหนจืดอยากกินจืดก็จืดวันไหนที่ผมกินอะไรหนักๆมาอย่างกินเหล้ากินเบียร์ข้ามวันมาอย่างเงี้ยหรือว่ากินของเผ็ดของอะไรแบบวันวันสองวันต่อไปผมก็อาจจะแบบ อาหารอ่อนต้มจืดแกงจืดไป อ่ะ ทอดไข่ไข่ตุ๋นอย่างเงี้ย อันนี้ส่วนที่มันมันดีขึ้นแล้วเออมันก็ซอฟลงมาหน่อยมันก็อาการมันก็ค่อยๆหายไปแบบเออผมก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแบบเนี้ย สลับกันไปสลับกันมาเรียนรู้ที่จะทำยังไงกับมัน เวลา ตอนนี้มันก็เก้าปีนะครับผมแปดเก้าปีละ ได้ละ ตั้งแต่ที่ผมว่านะอายุยี่สิบสามเริ่มเป็นนะยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยผมทุกวันนี้ก็สามสิบเอ็ดจะสามสิบสองแล้วก็จะสิบปีแล้ว <laughs> มันก็แบบ สุดๆอะ คือแบบ ก็อยู่กับมันมาได้เป็นเป็นได้หายแบบนี้ก็เลยแบบ นั่งพูดทุกวันนี้ก็แบบมันไม่หายขาดหรอกใครถามผมเนี่ยผมแบบ ถ้าเกิดเป็นระยะเหมือนเหมือนกันแบบนี้นะแบบระยะสามอะไรแบบเลยระยะเรื้อรังไปแล้วอะผมก็ตอบทุกคนอย่าไปหวังเลยว่ามันจะหายขาดแต่หวังแค่วันดีขึ้นแล้วแบบเรากลับมาใช้ชีวิตได้บ้างแต่มันไม่ได้แย่ไปขนาดแบบว่าเหมือนเราเป็นครั้งแรกหรอก เพราะวันที่เราเป็นครั้งแรกเหมือนรู้แรกๆเดือนแรกๆเนี่ยมันแย่จริงแต่มันไม่แย่แบบนั้นไปตลอดไปหรอก มันมีแต่ทรงตัวค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น ถ้าจิตใจเราอ่ะมันแบบ ผมพยายามบอกตลอดว่า ต้องทำใจให้ได้แต่มันก็ยากจริงๆที่คนจะทำใจได้เพราะว่าแบบ แบบยังไงอ่ะเป็นเราแต่ก่อนเราก็ไม่เชื่อใครอ่ะเนาะว่า จะให้เรามาทำใจบ้าอะไรวะแบบเออแบบเราก็ต้องการสอบหาหมออ่ะเนาะเออไปทุกหมอครับผมก็คือแบบว่าก็ต้องปล่อยเขาไปก่อนว่า แบบ ทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วเรียนรู้ที่จะรู้ว่า เฮ้ยมันไม่มีทางรักษาอันอื่นแล้วเว้ย แบบเนี้ย คือสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องกลับมาแบบ อืมยอมมัน อ่ะยอมนี่ไม่ใช่หมายถึงว่ายอมแบบว่าที่จะไม่รักษานะเออในเมื่อมันเป็นแบบนี้เอาแค่นี้ก็ได้เหมือนเหมือนคล้ายๆปงอ่ะแล้วทุกอย่างมันก็จะจิตใจมันก็เริ่มดีขึ้นแบบ เออไม่เป็นไรเว้ยเราเป็นแบบเนี้ย ทุกครั้งที่เรายอมรับว่าเราป่วยอ่ะไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ผมผมคิดว่านะถ้าจิตใจเรายอมรับมันอ่ะ ความเศร้าความหมองในใจมันก็คงแบบ มันคงจะแบบ มันคงจะไม่มากอ่ะอ่ะ อย่างที่เราเป็นโรคนี้แรกๆเนี่ย ถ้ามีอาการแพนิคร่วมด้วยเนี่ยยิ่งยิ่งเศร้ายิ่งหมองเลยยิ่งหดหู่เลย แบบไอ้แพนิคก็ยิ่งกระตุ้นแบบความเลวร้ายเลยความกังวลเลยแล้วไหนอาการจากกรดไหลย้อนอีกอะ มันก็ทำให้เราเศร้าทำให้เราหดหู่จริงๆอะ อ่ะ พูดยากจริงเรื่องนี้ พูดพูดทีไรก็ ผมก็นึกถึงนึกถึงตลอดว่าเออเราผ่านมันมายังไง ก็ได้แต่เล่าสู่กันฟังแบบเนี้ยก็คือเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ แบบบางคนอาจจะแบบไม่มีเพื่อนอ่ะ พูดจริงๆนะเป็นโรคนี้ก็หาคนคุยยากมากกว่า เผื่อเขาได้นั่งฟังก็เป็นเพื่อนเขา อย่างน้อยๆเขาไป ไปสะกิดไปโดนใจเขาว่า เฮ้ยอาการมันเหมือนกันเฮ้ยมันคนเรามีหายเป็นกำลังใจให้เขาที่จะสู้ต่อว่ามันยังมีคนที่หายออกออกมาพูดอยู่แบบนี้มันยังมีคนที่ดีขึ้นถึงจะไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาก็ใช้ชีวิตทำงานได้กินข้าวได้ ออกไปนู่นมานี่ได้ทุกอย่าง อ่ะเหมือนพฤติกรรมที่จะกลับมาจากชีวิตปกติอ่ะก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะได้มีกำลังใจ ไม่เหมือนผมเมื่อก่อน ไม่มีใครมานั่งพูดให้ฟังแบบนี้ ไม่มีเลยก็คือเต็มที่ก็กลุ่มไลน์ก็คุยคุยกันบ้างเออ แบบเต็มที่ก็โทรศัพท์หากัน ก็มีบ้างปลอบใจกันไปปลอบใจกันมาเนาะภาษาคนป่วยอ่ะ ก็คือแบบคนป่วยก็ต้องคุยให้ตรงจุดนะคนป่วยก็ต้องคุยกับคนป่วยโรคนั้นด้วยนะไปคุยกับโรคอื่นเขาก็พูดไปทั่วเผลอๆบอกว่าเราเป็นเหมือนเขาอีกเนี่ยมันก็แบบมันก็ไม่ตรงจุดอ่ะ คือแบบรวมๆก็ เนี่ยอยากให้ทุกคนดีขึ้นจริงๆครับผม แต่บางคนก็ดีขึ้นแล้ว ผมก็ดีใจด้วยอืมบางคนที่เป็นใหม่เนี่ย ก็คือต้องสู้นะครับผม อ่าต้องสู้ ไอ้สิ่งเดียวที่เราจะยอมได้คือยอมปลง ยอมปลงว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แล้วไม่ต้องไปกระตือรือร้นมากมายว่าเราต้องกลับมาเป็นอย่างเป็นชีวิตเหมือนเดิมชีวิตเราต้องกลับมาจากคนที่เคยปาร์ตี้จากคนที่เคย adventure ต่างๆจากคนที่เคยแบบยังไงอะทำกิจกรรมทุกอย่างได้เราต้องยอมตรงนั้นไป ต้องยอมว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้แล้วบางคนอาจจะทำได้เป็นบางกิจกรรม อย่างผมเนี่ย ก็คือแบบก็ยังวิ่งยังออกกำลังกายอะไรแบบก็คือแบบก็ได้ อะแต่ถ้าเกิดว่า ยังไงอะ ไปแบกของหนักๆหรือว่าทำงานหนักนี่การก็เริ่มไม่ได้ ก็มีอาการออกมาบ้างให้เห็น จากที่ผมแบบเป็นคนที่แข็งแรงมากกว่านี้อีก จากเป็นคนที่แบบชอบบู๊ชอบอะไรแบบนี้คือแบบทำไม่ได้ ก็มีจุดอ่อนของแต่ละคนเนาะ คือแบบในส่วนตรงเนี้ยเราควรก็ควรไปปรับไปแก้ ครับผม ว่าเราจะอยู่กับมันแบบไหนซะมากกว่า คือแบบผมอยากให้โฟกัสที่แบบเออเราอยู่แค่เนี้ยเราจะมีความสุขกับมันได้ยังไง เราจะอยู่กับมันแบบไหน เพื่อที่ให้ชีวิตเราเดินไปข้างหน้าได้พร้อมกับที่เราเป็นอยู่แบบเนี้ย มันยังมีคนที่แย่กว่านี้ผมพูดเสมอว่า คนที่เป็นโรค ทุกๆคนก็หาวิถีทางหาทางที่จะให้ตัวเองอ่ะอยู่กับโรคไปได้อย่างไรอ่ะไม่มีใครอยากจะปลิดชีพตัวเองหรอกผมเชื่อแบบนั้นแหละ ทุกคนรักชีวิตหมดทุกคนยังมองอยากมองเห็นโลกใบนี้ ทุกคนยังแบบมีกิเลสอ่ะผมพูดก็พูดอ่ะก็ยังอยากเห็นลูกเห็นเมียเห็นพ่อเห็นแม่เห็นแบบคือทุกอย่างอ่ะมันแบบ แต่บางครั้งอ่ะ อารมณ์ชั่ววูบแบบมันก็ดึงเราไปสู่จุดที่แบบว่าเราไม่ต้องการอะไรแล้วจริงๆนอกจากแบบเออแบบเอ้ยตายตายไปดีกว่าแต่ผมเชื่อว่า จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะตายไปง่ายๆแบบนั้นหรอก ทุกคนมีความหวังทุกคนดิ้นรนที่จะแบบว่า หาทางรักษามันอ่ะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าเราดิ้นรนถูกทางเราจับจุดถูกทางเนี่ย มันดีขึ้นแน่นอนครับผมแต่ถ้าเกิดเราดิ้นไปผิดเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เราเครียด เนาะ ผมว่าก็ควรจับจุดให้มันถูกต้องตามจุด อย่างที่ผมก็เคยพูดพูดมามากแล้วว่า บางครั้งอ่ะ หมอเขาก็ช่วยเราไม่ได้มากนะ บางครั้งก็ช่วยไม่ได้เลย ความเข้าใจมันต้องเกิดจากตัวเราก่อน ศึกษาโรคนี้ศึกษาเกี่ยวกับคนเป็นเยอะๆเขาเป็นอาการเช่นนี้เออเราก็เป็นเหมือนกันมันก็คงไม่แย่เหมือนเหมือนเขาอะ แบบเนี้ยก็คือแบบผมก็ไม่อยากจะให้วิ่งเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆบางคนก็พูดว่าเออหมอเบื่อหน้าเราแล้วมันก็จริงอะตรงนั้นอะมันก็เราจะพูดยังไงได้อะหมอเขาก็เออแบบเฮ้ยมันคือเป็นอะไรแบบเออแบบแต่ผมเข้าใจนะว่าคนไข้อะ ขอให้ได้ไปใกล้หมอก็อบอุ่นแล้ว ก็รู้สึกดีแล้ว แต่บางทีหมอตรวจไปแบบ อ้าว มันก็มันไม่มีอะไรอีกแล้วอ่ะ ก็คือแบบ อยากให้แบบเบาๆตรงนี้ลงกันอ่ะคือทำความเข้าใจที่ผมบอกให้ให้ปลงให้ยอมมันคือแบบเราต้องยอมรับว่าเราเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเราตรวจทุกอย่างแล้วผมย้ำเสมอถ้าตรวจทุกอย่างแล้ว มันมันไม่มีแทรกมีซ้อน มันไม่อะไรแบบ ผมก็เสาะหามะเร็งให้ตัวเองมาเหมือนกันมันจะยัดเยียดให้ตัวเองเป็นมะเร็งให้ได้ ก็คือมันมันท่านในเมื่อมันไม่มีอะไรในเมื่อเราตรวจแล้วอะ เราไม่ควรยัดเยียดให้ตัวเองแล้วครับผม เนาะ คือสมควรปล่อยวางมัน แล้วก็แบบ หาทางแก้ไขที่เราจะอยู่ต่อไปอะวันพรุ่งนี้ วันต่อๆไปเราจะมีความสุขยังไง เราจะอยู่ได้กับมันยังไงอ่ะเราจะ เราจะอยู่กับมันทั้งที่เราแน่นๆนะเราจุกคอเนี่ย จะอยู่แบบไหน เนาะ โอเคเนาะ ขอให้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับผมวันนี้ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยของผมอะคือแบบ ก็อยากพูดให้เพื่อนๆได้ฟังแบบ จะได้ไม่เหงาไม่แบบไม่ห่างหายกันครับผมอ่ะพูดไปเรื่อยๆอืม ไม่ไม่ชอบใจไม่ถูกใจตรงไหนก็ หรือว่า ไม่โอเคตรงไหนผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็เป็นคนบ้านๆพูดกันแบบธรรมดาครับผม <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกัน พูดกันได้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าผมเจอเหตุการณ์อะไรผมก็เล่าให้ฟังเหมือนถ้าผมนั่งนึก ว่าผมเจออะไรมาผม อืมผมก็จะมาเล่าให้ฟังแบบเนี้ยอ่ะ แต่ผมหวังว่ามันคงจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆซะมากกว่า ที่จะเป็นผลร้ายนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ